เรือพระพิธีที่จัดในขบวนเรือครั้งนี้ครับมี ห้าสิบสอง ลำ ใน ห้าสิบสอง ลำเนี่ยจะมีเรือที่สำคัญนะครับก็จะมีเรือพระที่นั่งสี่ลำ
ค่ะ
แล้วก็จะมีเรือลูกสัตว์สิบลำ ที่เหลือก็เป็นเรือองค์ประกอบอื่นๆนะครับที่อยู่ในขบวนเรือ ในเรือ ห้าสิบสอง ลำเนี่ยจะอยู่ในความรับผิดชอบของทางกรมศิลปากรเนี่ยจำนวนสิบ
อา
สิบสอง ลำนะครับก็คือเป็นเรือพระที่นั่งทั้งสี่แล้วก็เรือลูกสัตว์สิบลำนะครับ
ค่ะ
ในส่วนเรืออื่นของกองทัพเรือดูแลรับผิดชอบก็คือ สามสิบแปด ลำ ครับ
อืม
เอ่อเรือพระที่นั่งสี่ลำกับเรือรูปสัตว์สี่ลำที่อยู่ที่พิพิธภัณฑสถานแห่งชาติแห่งนี้เนี่ยก็คือส่วนหนึ่งแล้วก็เรือรูปสัตว์อีกคู่หนึ่งอ่ะที่เป็นชุดคู่กันก็อยู่ที่ท่าวาสุกรี
ค่ะ
นะครับอันนี้ก็จะเก็บอยู่สองส่วน ครับที่โรงเรือพระราชพิธีนะครับนอกนั้นแล้วก็จะอยู่ในส่วนของทางกองทัพเรือก็คือที่แผนกเรือราชพิธี กองเรือเล็กกรมการขนส่งทางเรืออันนี้ครับ
ค่ะ แล้วปีเนี้ยเป็นปีที่พิเศษ คือเรามีนายเรือ ซึ่ง อ่า เล่าเรื่องการมีนายเรือจากโรงเรียนนายเรือแต่ละ
อ๋อปีนี้เนี่ยท่านผู้บัญชาการทหารเรือนะครับท่านพลเอกเอ่ออดุงพันเอี่ยมนะครับท่านก็ได้มอบหมายว่าเอ่อให้มีการมอบหมายผู้ที่ทำหน้าที่ในเรือนะเป็นผู้ที่สำเร็จการศึกษาจากโรงเรียนนายเรือ
อ่ะ
นะ
ทั้งหมด
ทั้งหมดเลยห้าสิบสองลำเลยครับ
ห้าสิบสองลำ
ยกเว้นก็จะมีเรืออยู่สองลำนะครับของทางกรมแพทย์ทหารเรือซึ่งรับผิดชอบเรือแซงหนึ่งแซงสองด้วยเหตุว่าหน่วยนี้เนี่ยไม่มีนายทหาร ที่สำเร็จการศึกษาจากโรงเรียนนายเรือเนี่ยไปบรรจุอยู่นะครับ
ค่ะ
ก็ที่หน่วยนี้ก็เลยจะจัดนายทหารที่เป็นแพทย์หรือพยาบาลมาทำหน้าที่เป็นนายเรือ
อ
ครับเป็นืตามนโยบาย
ม โดย โดยเรือ เรือพระที่นั่งสี่ลำเนี่ย ก็คือจะมีนายเรือสอง สอง สอง สองคนใช่ไหม
ในเรือพระที่นั่งสี่ลำเนี่ยจะมีนายเรืออยู่สองท่าน แล้วก็มีเรือเอกชัยเหินหาวเหลาทองก็จะมีนายเรือสองท่าน
อืม อ๋อ
นอกจากนั้นแล้วเนี่ยจะมีนายเรือเพียงหนึ่งท่านเท่านั้น
ค่ะ เนื่องจากว่าเรือเอกชัยเหินหาวเนี่ยเคยเป็นเรือพระที่นั่งใช่ไหมที่บอก
เอ่อ
เกี่ยวไหมฮะ
คืออย่างนี้ครับเรือเอกชัยเหินหาวเนี่ยจะมีลักษณะพิเศษแตกต่างจากเรือเอกชัยเหลาทอง
อ่า อ่า อ่า
คือที่บริเวณกลางลำเนี่ยจะมีเสาสลับปักฉัตร
ค่ะ
การที่มีเสาหลักปักฉัตรเนี่ยแปลว่าเรือนั้นเนี่ยเคยถวายการรับเสด็จมาก่อน
อืม อืม
เพราะฉะนั้นเรือคู่กันอีกลำหนึ่งคือเรือเอกชัยเหลาทองเนี่ยจะไม่มีเสาหลักปักฉัตรที่ว่านะครับซึ่งฉัตรที่กำหนดปักในเรือ
ค่ะอืม
พระพิธีเนี่ยก็จะมีอยู่เจ็ดต้น
อืม
ด้านหน้าเนี่ยสี่ ด้านหลัง สามเอ่อสามต้นเป็นเจ็ดต้น้สังเกตง่ายๆก็ก็จะดูเลยครับว่าเรือใดเคยถวายการรับเสด็จมาก่อนเนี่ยก็จะมีเอ่อสิ่งบอกเหตุก็คือมีฉัตร
โอ อืม หลัก
ประกอบอยู่ในลำ
อื มค่ะ
ส่วนที่อยู่ตรงกลางเนี่ยเรียกว่าบัลลังก์กัญญา
ค่ะ
นะครับเป็นที่ประทับรับเสด็จ
อื
ครับบัลลังก์กัญญา
แล้วก็คือ
ก็จะมีบัลลังก์กัญญานี่จะมีทั้งเรือพระที่นั่งทั้งสี่ลำนะ
อืม
ทั้งเรือสุพรรณหงส์นารายณ์ทรงสุบรรณและการเก้าอนันตนาคราชและก็เอกชาติภุชงค์
ค่ะ ค่ะ
ส่วนเรืออื่นๆก็จะเป็นคลึนะครับที่เป็นลักษณะเหมือนกับบ้านที่เป็นหลังคาแดงๆเนี่ยนะครับอันอันนี้อันนี้เรียกว่ากัญญา
อ๋อ ค่ะ
อ่าอันนี้เรียกว่ากัญญานะครับ
อา
อ่าจะมีถ้าเป็นสมัยก่อนจะเป็นเจ้าพระยาเสนาบดี
ค่ะอืม
นะที่นั่งนั่งประจำอยู่
ค่ะ
เรือเหล่านี้เนี่ยจะเป็นเรือที่อยู่ใกล้ชิดติดพระองค์ก็คือเรือที่อยู่ใกล้กับเรือพระที่นั่ง
อืม
ครับแล้วก็จะมีเรืออื่นๆที่เรือประกอบก็จะเป็นคลึคือก็เป็นหลังคาดำๆจะมีนายทหารนั่งคลึอยู่ครับ
ค่ะ อ๋อ ค่ะ แล้วอย่างเรือพระที่นั่ง คือเรือสุพรรณหงส์เนี่ย จะมีนายทหารเรือเนี่ย จะมีใครมั่ง มีเจ้ากรม
มีเจ้ากรมโดยตำแหน่ง
ขนขนส่ง จะเป็น ทำหน้าที่เป็นอะไรคะ นายท้าย
เป็นในเป็นเป็นผู้เอ่อเป็นผู้ควบคุมเรือ
ผู้ควบคุมเรือ แล้วก็จะมีนายเรือ
ครับ จะมีในเรือสองท่าน
อ๋อ ค่ะ
เป็นที่เรือตำแหน่งโดยหลักก็คือผู้อำนวยการกองเรือเล็กจะเป็นในเรือคนที่หนึ่ง
ค่ะ อ๋อ
แล้วก็จะเป็นนายทหารที่เอ่อมีผ่านประสบการณ์มีความชำนาญเนี่ยนะครับซึ่งกองทัพเรือก็จะมอบหมายให้ว่าเป็นในเรือครับ
ค่ะ อืม ค่ะ